คุณรู้ไหมว่าอวัยวะเพศของผู้ชายก็แก่ตัวเหมือนกับหัวใจ สมองหรือกระดูกของเรา แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกตเรื่องนี้เลย จนกระทั่งมันสายเกินไป สวัสดีค่ะ ดิฉัน แพทย์หญิง อริสรา นันทวง เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะ และสุขภาพผู้ชาย มีประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยมากกว่า ยี่สิบห้า ปี โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของผู้ชายวัยสูงอายุ เราไม่ได้แค่ช่วยรักษาเรื่องสมรรถภาพทางเพศเท่านั้น แต่เรายังช่วยให้ผู้ชายรักษาศักดิตรี และความเป็นตัวตนของตัวเองไว้ได้ด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่อยากพูดถึง แต่มันสำคัญมากๆ นั่นคือการดูแลอวัยวะเพศหลังอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และถ้าเราบอกว่าสาเหตุหลักของปัญหาอวัยวะเพศในผู้ชายวัยนี้ไม่เกี่ยวกับอายุเลย และการดูแลง่ายๆ แค่วันละครั้งโดยไม่ต้องกินยา อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ คุณจะเชื่อไหม ก่อนอื่นเราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการมีชีวิตทางเพศ รวมถึงการช่วยตัวเอง มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องความสุขทางกาย มันเป็นเรื่องของการรักษาสภาพ เป็นเรื่องของการรักษาตัวตนของคุณไว้ ไม่ใช่ว่าต้องกลับไปเป็นหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า อีกครั้ง แต่เป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริงของคุณในปัจจุบันไว้ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับ ห้า ข้อที่ผู้ชายทุกคนควรรู้ ข้อแรก เรื่องความสะอาด นี่คือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนคิดว่าตัวเองทำได้ดีอยู่แล้ว จนกระทั่งมันสายเกินไป เราเคยเจอผู้ชายมามากมายที่มาที่คลินิกด้วยอาการติดเชื้อ ระคายเคือง หรือบางรายเป็นโรคร้ายแรงกว่านั้น เพียงเพราะไม่มีใครสอนวิธีทำความสะอาดที่ถูกต้อง ให้เรื่องความสะอาดเข้าใจง่ายๆนะคะ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราเปลี่ยนไป ผิวหนังบางลง ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้ทำให้การดูแลต้องปรับเปลี่ยนไปด้วย ผู้ชายหลายคนคิดว่าแค่อาบน้ำทุกวันก็พอแล้ว แต่นั่นไม่เพียงพอ โดยเฉพาะถ้าคุณยังไม่ได้คลิปหนังหุ้มปลาย หนังหุ้มปลายนี่เป็นพื้นที่ที่เชื้อโรค แบคทีเรีย และสิ่งสกปรกสะสมได้ง่าย ถ้าไม่ดูแลอาจเกิดสเมกมา ซึ่งมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ และอาจนำไปสู่การติดเชื้อได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ทุกครั้งที่อาบน้ำให้ดึงหนังหุ้มปลายออกเบาๆ ล้างทำความสะอาดรอบๆ ด้วยน้ำอุ่นและสบู่อ่อนๆ แล้วล้างออกให้สะอาด ไม่ต้องถูแรง ไม่ต้องใช้สบู่ที่มีสารเคมีแรง แค่อ่อนโยนและสม่ำเสมอก็พอ หลังจากนั้นเช็ดให้แห้งสนิท อย่าปล่อยให้เปียกชื้น เพราะความชื้นเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคสำหรับผู้ชายที่ขลีบหนังหุ้มปลายแล้ว ก็ยังต้องทำความสะอาดเหมือนกัน แม้จะง่ายกว่าหน่อย แต่ก็ยังต้องล้างรอบๆ ให้สะอาดทุกวัน และอีกเรื่องที่หลายคนมองข้าม นั่นคือชุดชั้นใน ต้องเปลี่ยนทุกวัน เลือกผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เช่น ผ้าฝ้าย หลีกเลี่ยงผ้าสังเคราะห์ที่ทำให้อับชื้น เพราะความชื้นและความร้อนเป็นศัตรูของสุขภาพอวัยวะเพศ ข้อที่สอง กิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอ ตอนนี้อาจมีหลายคนคิดว่า เฮ้ย เราอายุมากแล้ว ทำไมยังต้องพูดเรื่องนี้อีก แต่ให้เราบอกตามตรงนะคะ การมีชีวิตทางเพศ ไม่ว่าจะกับคู่ครอง หรือการช่วยตัวเอง มันสำคัญมากในการรักษาสุขภาพอวัยวะเพศไว้ อวัยวะเพศของผู้ชายก็เหมือนกล้ามเนื้อ ส่วนอื่นๆของร่างกาย ถ้าไม่ใช้งาน มันจะอ่อนแอแรง การแข็งตัวเป็นประจำ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ และรักษาการทำงานของเส้นประสาทไว้ เรามีผู้ป่วยหลายรายที่อายุ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ปี ยังคงมีชีวิตทางเพศที่ดีและมีความสุข เพราะพวกเขาดูแลตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความอายมาขัดขวาง การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่ไม่มีคู่ครอง หรือคู่ครองมีปัญหาสุขภาพ มันช่วยรักษาการไหลเวียนของเลือด และความไวของเส้นประสาทไว้ได้ แต่ต้องทำอย่างถูกวิธีนะคะ ไม่ใช่ทำบ่อยจนเกินไป จนทำให้เนื้อเยื่อเสียหาย เราแนะนำให้ทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้ว ใช้ลูบริแคน อย่าถูแรงเกินไป และที่สำคัญคือต้องทำในสภาพที่ผ่อนคลายไม่เร่งรีบ สำหรับผู้ชายที่มีคู่ครอง การสื่อสารกับคู่ครองเป็นเรื่องสำคัญมาก อายุมากขึ้น ความแข็งตัวอาจไม่เหมือนตอนหนุ่ม แต่อวัยวะเพศไม่ใช่อวัยวะเพศเดียวที่ใช้ได้ เรามีมือสำหรับลูบคลำ มีริมฝีปากสำหรับจูบ มีลิ้นสำหรับเลีย และผิวหนังทั่วร่างกายที่รับความรู้สึกได้ ความผ่อนคลายทางจิตใจ ความปรารถนาที่ไม่ถูกกดขี่ และความเคารพ คือทัศนคติที่จำเป็น ข้อที่สามคือ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายไทยมักจะมองข้าม หลายคนไม่ชอบไปหาหมอ คิดว่าไม่มีอาการก็ไม่ต้องไป แต่เมื่ออายุมากขึ้น การตรวจสุขภาพเป็นประจำสำคัญมากๆ ผู้ชายที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีควรตรวจต่อมลูกหมากอย่างน้อยปีละครั้ง ต่อมลูกหมากโตเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นตามอายุ แต่บางครั้งก็อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรง เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก อาการที่ต้องระวังคือ ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะตอนกลางคืน ปัสสาวะไม่สุด รู้สึกเหมือนกลั้นไม่อยู่ หรือมีเลือดปนในปัสสาวะ ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที นอกจากต่อมลูกหมากแล้ว ยังควรตรวจระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต และไขมันในเลือด เพราะปัญหาเหล่านี้มีผลโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศ และอีกอย่างที่สำคัญคือการตรวจอัณฑะ ผู้ชายควรตรวจอัณฑะของตัวเองเป็นประจำทุกเดือน สังเกตว่ามีก้อนผิดปกติ บวม หรือเจ็บแปลกๆไหม ถ้าพบอะไรผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ มะเร็งอัณฑะแม้จะพบได้น้อยในผู้สูงอายุ แต่ก็ยังเป็นไปได้ การตรวจเจออย่างรวดเร็วช่วยเพิ่มโอกาสรักษาได้มาก ข้อที่ สี่ การดูแลสุขภาพโดยรวม หลายคนคิดว่าปัญหาอวัยวะเพศเป็นแค่ปัญหาของอวัยวะเพศเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยรวมของร่างกายทั้งหมด โรคเบาหวานเป็นศัตรูตัวฉกาจของอวัยวะ เพศผู้ชาย น้ำตาลในเลือดสูงทำลายเส้นประสาทและหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปอวัยวะเพศไม่ดี ผลก็คือไม่สามารถแข็งตัวได้ ความดันโลหิตสูงก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง หลอดเลือดที่แข็งและตีบทำให้เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่พอ และยาลดความดันบางชนิดก็มีผลข้างเคียงทำให้แข็งตัวลำบาก ถ้าคุณมีปัญหานี้ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อปรับยา การสูบบุหรี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของปัญหาอวัยวะเพศ บุหรี่ทำให้หลอดเลือดตีบ ลดการไหลเวียนของเลือด ถ้าคุณสูบบุหรี่อยู่ ลองหยุดดูสักพัก คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน น้ำหนักเกินและโรคอ้วนก็ส่งผลเช่นกัน ไขมันส่วนเกินทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลง เพิ่มระดับเอสโตรเจน และทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย การลดน้ำหนักแม้แค่ ห้า ถึง สิบ กิโลกรัม ก็อาจช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้มาก การออกกำลังกายสม่ำเสมอสำคัญมาก ไม่ต้องหนักหนาอะไร แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาที หรือว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี หัวใจแข็งแรง และฮอร์โมนสมดุล อาหารก็สำคัญไม่แพ้กัน กินผักผลไม้ให้มาก ลดอาหารทอด อาหารมัน เพิ่มปลา ถั่ว และธัญพืชเต็มเมล็ด ดื่มน้ำให้เพียงพอ และลดแอลกอฮอล์ ข้อที่ ห้า การดูแลสุขภาพจิตใจ นี่เป็นข้อที่คนมักจะลืม แต่จริงๆ แล้วมันสำคัญมากที่สุด ความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า มีผลโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศ เมื่อจิตใจไม่ดี ร่างกายก็ทำงานไม่เต็มที่ ฮอร์โมนเครียดที่เพิ่มขึ้นทำให้เทสโทสเตอโรนลดลง และทำให้แข็งตัวลำบาก หลายคนรู้สึกอับอาย หรือกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตามวัย รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นผู้ชายอีกต่อไป แต่ความจริงคือ ความเป็นผู้ชายไม่ได้วัดกันที่ความแข็งตัว มันวัดที่ความเคารพตัวเอง ความกล้าดูแลตัวเอง และความสามารถในการรักและถูกรัก การปล่อยวางความเชื่อผิดๆที่สังคมปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เป็นสิ่งสำคัญ เซ็กส์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แสนปกติ ผู้ชายวัย เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ปี ก็ยังมีสิทธิ์มีความสุขทางเพศเหมือนกัน ถ้ารู้สึกเครียดหรือซึมเศร้า อย่าเก็บเอาไว้ในใจ พูดคุยกับคู่ครอง เพื่อนสนิท หรือปรึกษานักจิตวิทยา บางครั้ง แค่การได้ระบายออกมา ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาก การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็สำคัญ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน เพราะขณะนอนหลับร่างกายผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน นอนไม่พอหมายถึงฮอร์โมนน้อย และสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีทัศนคติที่ดีต่อการมีอายุมากขึ้น อย่ามองว่าการแก่เป็นจุดจบ มันเป็นช่วงเวลาใหม่ที่เราได้ทำสิ่งที่ชอบ ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ได้ดูแลตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำตอนหนุ่ม ตอนนี้เรามาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย โดยเฉพาะเรื่องการผ่าตัดต่อมลูกหมาก มีหลายท่านถามว่า ถ้าผ่าตัดต่อมลูกหมากแล้วจะเป็นอย่างไร ยังมีชีวิตทางเพศได้ไหม ให้เราตอบตามตรงนะคะ การผ่าตัดต่อมลูกหมากมีผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศได้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตทางเพศจบลง การผ่าตัดบางแบบอาจทำให้เกิด retrograde ejaculation คือน้ำอสุจิไหลกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ แทนที่จะออกมาข้างนอก บางรายอาจแข็งตัวลำบากลง จากการที่เส้นประสาทบางเส้นถูกกระทบ แต่ปัจจุบันเทคนิคการผ่าตัดก้าวหน้ามาก แพทย์สามารถรักษาเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการแข็งตัวไว้ได้ และถึงแม้จะมีปัญหาก็มีวิธีแก้ไข เช่น การใช้ยา การฉีดยา หรือการใช้เครื่องช่วย สิ่งสำคัญคือต้องพูดคุยกับแพทย์ก่อนผ่าตัดให้ชัดเจนว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้าง และหลังผ่าตัดต้องทำกายภาพบำบัดตามที่แพทย์แนะนำ การฝึกกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานช่วยฟื้นฟูการทำงานได้ และอีกคำถามหนึ่งที่พบบ่อยคือ การช่วยตัวเองทุกวันดีไหม คำตอบคือ ถ้าทำไม่บ่อยเกินไป และทำอย่างถูกวิธีก็ไม่เป็นปัญหา แต่ถ้าทำบ่อยมากจนเนื้อเยื่อบวม หรือทำแรงเกินไปจนเจ็บ ก็ควรลดลง เราแนะนำให้ทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ก็เพียงพอในการรักษาสุขภาพแล้ว และต้องใช้ลูบริแคนด้วย อย่าถูแห้งๆ เพราะจะทำให้ผิวหนังระคายเคืองและบาดเจ็บได้ สำหรับผู้ชายที่อายุมากๆ เช่น เก้าสิบ ปีขึ้นไป ก็ยังสามารถดูแลสุขภาพอวัยวะเพศได้เหมือนกัน แม้อาจไม่มีกิจกรรมทางเพศแบบเดิมแล้ว แต่การรักษาความสะอาด การตรวจอัณฑะ และการดูแลสุขภาพโดยรวม ก็ยังสำคัญ เพราะมันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตและศักดิ์ศรี มาถึงตอนนี้เราอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพอวัยวะเพศไม่ใช่เรื่องอับอาย มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความมั่นใจ และความหมายที่แท้จริงของการมีอายุมากขึ้นในแบบของคุณ ความจริงคือ ความสัมพันธ์ของคุณกับร่างกายของคุณไม่ได้จบลงเพียงเพราะอายุมากขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ไม่ได้หายไป คุณยังคงมีสิทธิ์รู้สึกสบายในร่างกายของตัวเอง มีสิทธิ์สัมผัส มีสิทธิ์มีความสุข และมีสิทธิ์ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดอย่างถูกวิธีทุกวัน การมีกิจกรรมทางเพศที่สม่ำเสมอและปลอดภัย การไปพบแพทย์ตรวจสุขภาพเป็นประจำ การดูแลสุขภาพโดยรวมด้วยการออกกำลังกายและกินอาหารดีๆ หรือการดูแลสุขภาพจิตใจ ทุกอย่างล้วนเป็นการลงทุนกับตัวเอง และเมื่อคุณดูแลตัวเองด้วยวิธีเหล่านี้ที่ง่าย แต่ทรงพลัง มันจะเห็นได้จากการเดินของคุณ จากความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่น และจากความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเอง อย่าลืมนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำทุกวันจะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ในระยะยาว ไม่ว่าคุณจะอายุ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือ เก้าสิบ ปี คุณก็ยังสามารถดูแลตัวเองได้ คุณยังสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ และคุณยังสมควรได้รับความเคารพและศักดิ์ศรีในทุกด้านของชีวิต รวมถึงด้านนี้ด้วย ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอบคุณที่เลือกลงทุนกับตัวเอง และถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร อย่าอายที่จะปรึกษาแพทย์ เพราะนั่นคือสิทธิของคุณที่จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุด ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมบอกในคอมเมนต์ว่า ข้อไหนใน ห้า ข้อนี้ที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด หรือมีคำถามอะไร อยากให้เราทำวิดีโอตอบ เราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สุขภาพดีนะคะทุกคน